พิลึกกึกกือสีส้ม หมายค่อนข้างรกนะฮะค่อยๆเคาะ โดนนี่ว่า นึกว่าไม่โดนเห็นกัดใกล้ๆโอ้โห นี่ฮะเต็มเงี้ยงครับหมดสิทธิ์หลุดครับกับพิลึกกึกกือ นึกว่าไม่โดนนะครับเห็นกัดแบบเกือบถึงตลิ่งแล้ว หมายค่อนข้างรกครับผมก็เลยลดคันลง แล้วก็รอดูสายวิ่งฮะ พอสายวิ่งปุ๊บก็สวนเลยรู้เลยว่าโดนเลยครับ นี่ครับพิลึกกึกกือ วันนี้คันที่ใช้ก็นี่ฮะ เอส เอ็น เอส น้ำหนักเบา นี่ครับฝากด้วยครับพิลึกกึกกือเก็บทุกรายละเอียดจริงครับสุดยอดมากครับ